ได้ช่วยกันคิดนะครับช่วยกันร่วมกันคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะให้เกิดการกระจายรายได้นะครับให้เศรษฐกิจของจังหวัดกระบี่เนี่ยมันเกิดหมุนเวียนกันนะครับไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับเราได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับว่าชุมชนไหนในพื้นที่ของเราที่มีจุดแข็งนะครับมีบริบทต่างๆที่สามารถนะครับที่จะต่อยอดนะครับให้เกิดเป็นคุณมูลค่าทางการท่องเที่ยวได้ เพื่อให้ดึงให้พี่น้องของเราเนี่ยได้เกิดมามีส่วนร่วมนะครับในการที่จะได้รับประโยชน์นะครับจากการท่องเที่ยวในขณะเดียวกันก็ ทำให้พวกพี่น้องของเราเนี่ยได้ดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปด้วยนะครับเดิมเนี่ยเรา ทำแผนเอาไว้เนี่ยมีอยู่5ชุมชนหลักเป็นชุมชนพี่ นะครับหลังจากนั้น เราได้ใช้งบพัฒนาจังหวัดช่วยเข้าไปนะครับจนปัจจุบันเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วแล้วก็มีชุมชนเครือข่ายเป็นชุมชนน้องนะครับที่เจริญรอยตามมามันจะสังเกตว่าชุมชนของเราเนี่ย มีเกือบ20ชุมชนนะครับที่เป็นหลักๆอยู่ในปัจจุบันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นคุณค่าที่สามารถที่จะหยิบยกมาเพื่อให้เกิดประสบการณ์กับนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้สร้างเครือข่ายนะครับพี่น้องท่องเที่ยววิถีชุมชนของเราขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเผยแพร่ถ่ายทอดนะครับจุดแข็งต่างๆนะครับให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาได้สัมผัส นะครับซึ่งในวันที่ 16 ถึง 18 นะครับนี้ที่จะถึงนี้นะครับบริเวณลานประติมากรรมปูดำนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบจนมาถึงบริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะถูกจัดนะครับเป็นการรวมนะครับของ ชุมชนท่องเที่ยวของเราทั้งหมดนะครับ16 ชุมชนนะครับมารวมกันมาอยู่ที่นี่นะครับในการที่จะถ่ายทอดสิ่งดีๆต่างๆนะครับให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับก็คิดว่าอยากจะเชิญชวนนะครับฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับได้กรุณานะครับได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับงานนี้นะครับเพื่อที่จะไปถึงนะครับบอกกล่าวให้กับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนคนกระบี่ด้วยนะครับได้ก็มีส่วนร่วมนะครับในกิจกรรมในครั้งนี้ครับ